หน้าไม่ตรงปก ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า catfish catfish คริสคะ catfish มันไม่ใช่ปลาดุกเหรอคะ ก็แม่นความเขาสู catfish มันแปลว่าปลาดุกก็ได้ แต่ถ้าเป็นคำเสลงนะคะ เขาจะใช้เรียกคนที่หน้าไม่ตรงปก ชอบใช้รูปโปรไฟล์ปลอม ชอบใช้รูปคนอื่น หรือคนที่แต่งรูปเกินจริง ดูดีแบบเวอร์วังไม่เหมือนกับตัวจริงอย่างเงี้ยเพื่อหลอกให้คนอื่นคิดว่าเนี่ยเป็นเขาจริง ๆ เลยนะ คนที่สวยหล่อดูดี หรืออาจจะรวยขนาดเนี้ยคือเขาเลย มักจะเจอบ่อยในโลกโซเชียลนะคะ แล้วก็พวกแอป dating จังซี่นะ A catfish is a person who pretends to be someone else on social media, often by using fake photos to trick or attract other people. จุดประสงค์สำคัญของเขานี่เพื่อที่จะหลอกลวงหรือว่าดึงดูดความสนใจจากคนอื่นนะคะ เขานี่จะบอกว่าหล่อนน่ะเป็นคนไม่ตรงปก She is a catfish. She is a catfish. หล่อนเป็นคนไม่ตรงปกเลยอะ Be careful, she's a catfish. Totally fake profile. ระวังนะ หล่อนน่ะตัวปลอมไม่ตรงปกหรอก ขนาดโปรไฟล์ยังปลอมเลย Be careful, she's a catfish. Totally fake profile. ปลอมทั้งนั้นน่ะระวังนะ <laughs> อันนี้เหมือนจะอินจังใดก็บ่รู้นะนี่ แต่ถ้าจะบอกว่าฉันโดนหลอกแล้วไปเจอคนไม่ตรงปกมา I got catfished. I got catfished. Oh, how was your date? ไปเดทมาเป็นยังไงบ้าง Terrible. I got catfished. She didn't look anything like her photos. แย่มาก ฉันโดนหลอกละ ไปเจอคนไม่ตรงปกอะหน้าตาก็ไม่เหมือนในรูปเลยจ้ะแม่ She didn't look anything like her photos. หล่อนดูไม่เหมือนรูปของหล่อนเลยจ้า แต่ถ้ามูซูไปเจอฉันข้างนอก ฉันอาจจะดูบ่เหมือนในรูปนะคะ เพราะว่าฉันแต่งรูปหลายสู แต่ฉันบ่แม่น catfish นะ ก็แต่งให้มันดูสวยขึ้นมามากขึ้นนิดนึงจ้ะ แต่บ่เวอร์เกินจริงดอก หรือว่าเวอร์เกินจริงวะ แต่อย่าว่าเด้อ เพื่อนอังกฤษฉันล่อรอไปเดทมา ไปเจอ catfish นี่แหละเอาก็ถามเขาเลย How was your date? ไปเดทมาเป็นยังไงจ๊ะ I got catfished. ฉันก็ไปโดนหลอกมาแหละ ไปเจอไอ้พวกโปรไฟล์ปลอมมาเนาะ ไม่ตรงปกเลยจ้ะแม่ นี่ก็อยากรู้ต่อนะ แต่บ่ได้เสือกเด้ก็เลยถามเขาต่อว่า What did you do after you found out she was a catfish? แล้วคุณทำยังไงต่อล่ะ พอรู้ว่าเขาเป็นคนหน้าไม่ตรงปกอะ I told her I was going to the toilet and I left straight away. ฉันก็บอกหล่อนแล้วว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำแล้วฉันก็ออกไปเลยหายไปเลยจ้ะนู่อันนี้แรงกว่าค่ะ ผู้หญิงก็นั่งรอไปเลยจ้ะแม่ผู้สูก็ต้องระวังนะคะ คุยกับผู้ใดออนไลน์นี่ชั่งใจไว้แน่ ไอ้คนพูดหวานๆหยอดเก่งๆนี่ต้องระวัง ลองขอวิดีโอคอลจักหน่อย ถ้าเขาลีลายึกยักนี่ชัดเลยนะคะหนีได้ก็หนีนะจ๊ะ นี่เชี่ยวชาญติบอจ้ะก็พลาดมาเหมือนกัน <laughs> แรงนะ เดี๋ยววันหลังฉันจะเอาวิธีจับพิรุธมาให้ไอ้พวก catfish ทั้งหลายนี่ต้องเจอฉันนะคะ แต่สูอยากรู้อยู่ติ อยากรู้พิมพ์อยากรู้มาเอา เอฟ ซี ฉันอยากเรียนภาษาอังกฤษติบ่อยากรู้เรื่องของชาวบ้านนะฉันรู้หมดแหละโมซูนี่